สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำอาชีพเสริมอีกหนึ่งอย่าง ที่ทำง่ายๆนะคะ มะม่วงเบาดองเกลือ มะม่วงเบาดองเกลือนี้เราซื้อมาจากภาคใต้ อันนี้เราอยู่ภาคอีสานนะ เราสั่งมาลังหนึ่ง10 กิโล วันนี้เราสั่งมา 20 กิโล เราดอง 10 โล แล้วก็ขายสด 10 โล อันดับแรกที่เราเอามานะ เราก็มาปาดหัวมะม่วงค่ะ มาปาดหัวมะม่วงออกทุกอันเลยค่ะ มะม่วงนี่เราสั่งมาจากภาคใต้นะคะ ลังหนึ่ง 10 กิโลมาถึงนี่ใช้เวลา 2 วัน ส่งรถทัวร์นะคะ รถบขส.เขาจะส่งไปถึงหมอชิต จากหมอชิตก็ส่งมาที่บขส.ที่จังหวัดสุรินทร์ เราปาดหัวเสร็จแล้วเราก็มาหั่นนะคะ ผ่าครึ่ง ผ่าเอาเม็ดออก แล้วก็ผ่าไปเรื่อยๆ มะม่วงเบานี้เป็นอาชีพเสริมที่มีรายได้ดีมากค่ะ จะเอาไปขายตามงาน งานประจำปี งานลอยกระทง งานเทศกาลต่างๆ แต่ละจังหวัดเป็นรายได้เสริมที่ดีมาก อันนี้เรามาดองไว้ เราใช้เวลาดองนี้ก็ 15 วันก็ได้ขายแล้วค่ะ เราก็ปาดมะม่วงเป็นครึ่งหนึ่ง ปาดให้หมดทุกชิ้นเสร็จ เราค่อยมาแคะเอาเม็ดออก ถ้าคนไหนอยากทำนะคะ หรืออยากเอามะม่วงเบาเวลาฤดูกาลที่ทุกคนปลูกมะม่วง แล้วมะม่วงออกเยอะๆ ผลออกเยอะๆ ขายเป็นสดไม่ทัน ก็เอามาดองถนอมอาหารได้ง่ายๆ ขายได้ราคาค่ะ ของไม่เสียหายด้วย เราเก็บรักษาได้นาน อันนี้เรามาแคะเม็ดมันออกก่อนนะคะ วันนี้เราหั่นทำทั้งหมด 10 กิโล 10 กิโลนี่เราทำทั้งหมดเลย เพราะว่าเราดอง 15 วัน ดอง 15 วันก็ 10 กิโลวันหนึ่งหรือ 2 วันเราก็ขายหมดแล้วค่ะ แล้วก็ดองแบบนี้เก็บไปเรื่อยๆ เก็บเป็นถังๆ เราจะขายแบบต่อเนื่อง เราก็ต้องสั่งมะม่วงมาต่อเนื่อง แล้วก็มาเก็บขายต่อเนื่อง เวลาเราดองเราก็เขียนวันที่ที่แปะไว้ แล้วก็อันไหนที่เราดองครบวันแล้ว เราก็เอามาขายได้ อันนี้เรานั่งแกะเม็ดก่อนนะคะ แกะเม็ดจนมะม่วงหมดทั้ง 10 กิโลอะค่ะ ในช่วงเดือนนี้ภาคอีสานมะม่วงเบายังไม่ขึ้นนะคะ ยังไม่มีลูก แต่ภาคใต้เขามะม่วงเบามีลูกทั้งปีค่ะ ภาคใต้มะม่วงเบาจะมีกลิ่นยางของเขาอะหอม แต่เวลามาปลูกภาคอีสานมันก็ออกเหมือนกันนะคะ เปรี้ยว แต่มันจะไม่มีกลิ่นเหมือนภาคใต้ค่ะ มันจะมีกลิ่นเฉพาะที่ดินที่เขาปลูกอะ แต่ภาคใต้มะม่วงเบามีทั้งปีเลย เพราะฉะนั้นเราสั่งมาเก็บมาขายได้เรื่อยๆ เวลาเราแคะเม็ดออกนะคะ แคะเม็ดออกเสร็จ เพื่อนๆก็เอามาล้างทำความสะอาด เอามะม่วงทั้งหมดที่เราแคะเม็ดออกนี้ มาล้างทำความสะอาดให้สะอาดค่ะ มะม่วงเบาตามงานต่างๆที่เขาทำขายอะค่ะ ขายดีมาก ที่ร้านก็ทำประจำขายดีค่ะ มีมาเท่าไหร่ก็วางขาย ไม่เหลือค่ะ ขายเป็นสดหรือเป็นดองนี่ขายได้หมดทุกแบบเลย เวลาเราล้างมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ เราพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ เรามาเตรียมอุปกรณ์ทำน้ำดองกันค่ะ มะม่วง 10 กิโล เราใช้เกลือ 1 กิโลนะคะ เกลือเป็นเกลือสีเทาอ่ะ เกลือเอามาดองพวกผลไม้โดยเฉพาะค่ะ มันมีรสเค็มมาก เราก็มาตั้งไฟไว้ แล้วก็คนๆให้เกลือละลาย น้ำไม่ต้องเดือดก็ได้นะคะ ให้มันร้อนๆพอที่จะให้เกลือมันละลาย เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งไฟไว้เราก็คนไปเรื่อยๆจนเกลือละลาย เสร็จแล้ว เวลาเรามองดูแล้วว่าเกลือละลาย เกลือละลายหมดแล้ว เราก็มาเตรียมพวกอุปกรณ์ใส่มะม่วงเอามาดอง ถังนี้เราใส่มะม่วงได้10 กิโลนะคะ เราก็เอาถังมาเตรียมไว้ แล้วก็เอามะม่วงใส่เข้าไป มะม่วงที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว ใส่ให้ไม่ต้องเต็มมากนะคะ คือให้มันแค่พอดี เวลาเราใส่น้ำแล้ว เดี๋ยวมันก็จะล้นออกมา เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมใส่ให้มันพอดี ค่อยๆขยับขยาย เขย่าเข้าไปให้มันได้ที่ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมเอาน้ำที่เราต้มไว้นะคะ น้ำที่เราต้มไว้ใส่เกลือ เราต้มไว้แค่ใส่น้ำแค่นิดเดียวนะคะ แล้วถ้าน้ำมันไม่พอเราก็เอาน้ำเย็นๆข้างนอกอะค่ะ น้ำในถัง เป็นน้ำที่น้ำสะอาดมาใส่ แล้วเคล็ดลับที่ขาดไม่ได้ค่ะ คือน้ำส้มสายชู นี่เราก็เอามาใส่ไว้กันเชื้อรานะคะ กันพวกเชื้อราพวกขาวๆอ่ะที่เราดอง บางคนเขาดองแล้วเขาบอกว่ามันขึ้นราเนาะ ขึ้นราขึ้นตะไคร้เขียวขึ้นอะไร ของเรานี่ดองไว้ไม่มีขึ้นนะคะ ไม่เคยขึ้นเลย เรามีเคล็ดลับว่าเราต้องเอาน้ำส้มสายชูมาใส่ประจำเลยค่ะ ใส่เสร็จแล้วเราก็เอาถุงนะคะ เอาถุงมาปิดชั้นหนึ่งก่อน แล้วก็เคยเอาฝาปิด อันนี้เราเก็บไว้ 15 วัน 15 วันเราก็ได้ขายแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าถังนี้ 10 วัน 10 วันมันก็จะออกสีประมาณนี้เลยค่ะ มันจะออกมีเขียวนิดๆ แต่ถ้า 15 วันนี้มันจะพอดีเลย นี่ถังนี้ 15 วัน ถังนี้เราเอามาขายได้เลยค่ะ สีสันมันก็จะหมดเปลือกสีเขียว มันจะออกสีน้ำตาลล้วนๆในถังเลย ถ้าเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ เตรียมเอาออกมาขายได้ อันนี้เราจะเอามาบรรจุขาย บรรจุขายเลยค่ะ กล่องหนึ่งที่เรามาบรรจุขายนะ 50 บาท มันทำง่ายๆค่ะ ไอ้กล่องละ 50 บาท ก็จะมีพริกเกลือ เป็นอาชีพเสริมที่หารายได้ดีมากค่ะ แนะนำเลยค่ะ กำไรดี เพื่อนๆคนไหนกำลังหาอาชีพเสริมนะ แนะนำเลยค่ะ ใครชอบฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ